จบมาฝนมาแล้วด้วยนะ
ไม่เข้าใจทำไมมันต้องเด้งเข้ามา
โอเค
เอาละนะครับเดี๋ยวใครจะเปิดคลิป
สวัสดีครับ
ก็นะคะก็สำหรับเอ้ย
สวัสดีครับ
มาถึงกูจะเปิดคลิป
<laughs> สวัสดีครับผมนะครับ Minecraft Channel แล้วก็ไข่ทอด5ดาวนะครับ
ก็นะวันนี้ก็
อยู่ข้างๆผมนี่แหละ
เอ้ยสีเขียวโดนทุบ
แล้วอยู่กับใครครับ
PPKM Channel ครับ
โอเค ช่างมัน
ผม
กระโดดกันเลย เดี๋ยวไปดูก่อน
มา วันนี้เราเล่นอยู่เซิร์ฟ Bed Wars เนาะ
วันนี้ผมอยู่สีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเพราะว่า
พี่อยู่สีอะไรวะเพราะว่าเราเข้ามาปุ๊บเกมเริ่มปั๊บ
มัน เดี๋ยวนะทำไมมันปูกันมะเนี่ยทำไมมันทุบเรียกกันเร็วจัง เดี๋ยวคุมเตียงก่อนคุมเตียงก่อน
สีพี่โดนแล้ว
ใช่เหรอ
เราเล่น
เฮ้ยพี่คุมเตียงก่อนระวังโดนโปนะ
แม่งมีโปร
หรือเปล่า
เราไม่ชอบเซิร์ฟ Bed Wars แห ใช่อยู่แล้วละเก่งเอ้ยไม่งั้นไม่ได้ทุบรัวหรอก อะไรแค่สองเตียงเอง
ผมเคยเอาชีวิตได้และการแอบมัน
ใช่พวกเราเนาะสายเนียน
สายนี้หรือสายเกียนเฮ้ยแล้วสีอื่นมันหายไปไหนกันหมดอ่ะไม่เห็นมันเลย มันตายกันหมดแล้ว โดนทุกแค่สองเสียง
เก่งอยู่ไหนเนี่ย
แล้วทำไมมันได้เร็วจังเลย
เอ้ย
อย่างนี้มันเจ็บจุงเบอร์
ทองดอกแล้วเว้ย สีแดงอ่ะ
อะไร
หันหลังมาดิ
ที่อยู่สี
หันหลังมา
แล้วก็มึงกำลังแรกอยู่ วะ
พี่อยู่สีอะไร
ม่วง อุ้ยเดี๋ยว
อ้าว ทำไมอยู่ดีหลุดอ่ะ
อะไรกันวะทำไมมันหลุดอ่ะอยู่ดีก็หลุดอ่ะอะไรวะ เดี๋ยวตบตุดแตกเลย เนี่ย skin ผมอันนี้ผมเล่นคนละเวอร์ชันกับพี่ปูนะ คนอื่นจะเห็น stream เกมเอ้ยจะ พี่ชายทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไร
ข้างใหม่หลุดออกจากไอ้นี่เลย
อ๋อมันหลุด โอเคพี่ปูเขาหลุดนะครับต้องรอไปขอตัดคลิปแป๊บนึงมันช้า โอเคกลับมาอีกรอบเขายังไม่กลับมาเลย ต้องรอเขาก่อนรอ ผ่าน นี่มีด่านอะไรอะด่านเดียว ด่านทะเลทรายด่านน้ำแข็งด่านไฟ เหาะมั้งไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เกมใหม่อะเขาเข้ามาแล้วนะครับเล่นใกล้กันอยู่เลย
มานะฮะมาอีกครั้งหนึ่งนะ
เฮ้ยตุด เอาด่านอะไร
มึงคิดว่ากูเลือกด่านอะไร
รออะไรล่ะด่านเดียวนะครับ
อ้าว
อะไรพี่เข้าด่านเลย
จอยไม่ได้ต้อง login ก่อน
ฮะ login ดิ login
เก่งอ่ะเก่ง login ยัง
พี่ลองเข้าดิพี่เข้าด่านเลย
เข้าไม่ได้ ใครจะเอารหัสกูไปเล่นเรื่องมึง
โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยต้อง register
พี่เข้าด่านอะไรเนี่ย ด่าน
ด่านเดี่ยวนะคะ
เดี่ยวมันเต็มไปแล้วนะมันเริ่มเกมไปแล้ว มันเป็นเพราะด่านเดียวหรือเปล่าเต็มไปแล้ว
นี่เนี่ยกูได้แล้วเนี่ย ได้อะไรดีวะ
รถไฟไหม
Wither
เธอเหรอพี่เข้าวิเทอร์เหรอ โอเคอุ้ยสีเขียวมันก็เลย
สีเขียว
อย่างนี้มันเจ็บตรงเบ
งอ เพื่อนอย่าออกนะเราจะได้ 2-1ไม่ได้ต้องรอเพื่อนอีก
ย ไหนวะเพื่อนคนไหนวะ เพราะว่ามันโกงไปอ่ะยังไงมันยังไม่เริ่มหรอก มันไม่เหมือนในคอมอ่ะมันถึง คอมมันเถื่อนกว่าเพราะแบบมันไม่รอเพื่อนเลยอ่ะ ใช่ปะ
เก่ง
อะไร
พี่จะกระโดดถึงไหมไม่ถึงวะ
เพราะว่าคอมมันดีอย่างหนึ่งมันเปลี่ยนสีได้ไง
เพื่อนตามมึงอะ
อย่างโอ๊ยอย่าพึ่ง
เก่งผัดกันลงไปทุบกล่องข้างล่าง
ทีเพื่อนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยกล่องไหน
กล่องด่านเนี้ย เอ้ยอันนี้ด่านนะ
ด่าพีเทอร์
อ๋อไม่ใช่ละอ๋อแย่2-2
โอ้สองไม่เอาไม่มันเลย
อ้าว 3-2
ใช่หรอ
เออ
โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สองคนก็เฟี้ยวได้
สองคนก็เฟี้ยวได้
เฟี้ยวแบบโดนเขาทุบเตียงก่อน
ไม่เราก็ต้องผัดกันเดี๋ยวพี่คุมเตียงให้ก็ได้อะ
โอเคครับผมขอแจมด้วยนะผมขอร่วมทีมด้วยโอเคครับ เอาผมกลับ
ได้นะเก่งไอ้สัส
ไม่เอาไม่ทีมหรอก <coughs> แต่รอเพื่อนอยู่เนี่ยเพื่อนไม่ยอมเข้ามาสักทีเอางงกับมวยละละ
นูบเขียนนี้ป่ะวะ NOP ป่ะ
N
เห็นที่พี่พิมพ์มาป่ะ
N O O N O O B นูบ <coughs> แปลว่านูบ กาก
หืม ส้มมีกี่คนเนี่ยสามอ๋อนึกว่ามี4คน
ถ้าสี่คนนี่แบบโอ้ยมันเริ่มแล้วอ่ะมันไม่มีคนเลย <coughs> หนูขอใส่ต่อกลางนะ
3-2เว้ย
มาให้อะไรเอาแล้วพี่หายไปนะ
เดี๋ยวพี่
มันบักอะ
ฟาร์มเหล็กพี่ฟาร์มเหล็กอยู่
ฮะ ใช่เหรอความทอนอีกไหมนะ พี่มีเหล็กเหลือของมั้งนะ
แม่
ทำแค่ที่ขุด
เห็นพี่ป่ะพี่อยู่ข้างหน้าเก่ง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
พี่อยู่ข้างหน้าเก่ง
ไม่เห็นมันบัก
พี่เราตกตายเรื่อยๆ
ว่าพี่บ้า <coughs> พี่ตกใจเลยดิ โอเคครับทุกคนที่ดูกล้องพี่ปูนอย่าด่าเขานะ
เราจะทำให้น้องเก่งเห็นนะฮะ
เดี๋ยวน้องงง
ถ้าอยากรู้
โอเคพี่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ต้อง
ว่าทำไม เห็นแล้วเหรอ
มันบ้าไป ไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง
อ้า เกือบล่วงตายเหี้ย ไม่ใช่หรอกกูจะฟาร์มมากอ้าว ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแย่งกูอีก เก่งไหมเออ
อย่างงี้มันเจ็บจุงเบอร์
เก่งแม่งขี้แย่ง
อย่างงี้มันเจ็บจุงเบ
ขอฟาร์ม ไอสัตว์เอ้ยเห็นไหมมึงก็แย่งเหล็กกูไปอีกอ้อกูได้
แค่หนึ่ง ผมได้แค่หนึ่งก้อน
พี่ได้
ขอมั่งดิขออีกก้อนเดียว รอฟาร์มเหล็ก
ไปไกลตีนกูปะ พี่ต้องแลกสติ๊กใช่ปะ
ถ้าสำหรับใครที่ดูกล้องนี้แล้วแบบมันแล้วอยู่ดีมันคลิปไปเฉยๆนั่นแหละ
พี่ไม่ต้องแลกดาบ
เมมเต็มมั้ง
แม่มันเต็มนะน้องเก่ง
โอเคเดี๋ยวค่อยได้เครื่องใหม่แล้วค่อยมาใหม่
นี่ก็ชอบอวดชาวบ้าน
ถ้าอีเมลไม่มีก็
น้องเก่งเป็นโรคชอบอวดชาวบ้านนะ
ใช่แต่ว่า
แล้วพออันนี้ยังไม่ได้มันก็
ใช่งงแงม อะไรวะเครือข่ายมันไม่ผ่านอ่ะมันต้องรอสักประมาณวัน
ไอ้เก่งมีคนมาถามเรา
นะ
กูเนี่ย
เฮ้ย อย่างนี้มันปูดขี้มา <coughs> ด้วย
ใช้เมาส์แล้ว เล่นดีกว่า
โอ้ย แต่ว่าเล่นเมาส์แล้วแบบมันสู้คนยาก
เนี่ย มันวางบล็อกลำบาก
อันไหน
มันวางบล็อกลำบาก
อันไหนอะ ไหนเราอ๋อเมาส์นะเมาส์ลำบาก
เสือก
ใช่ครับผมชอบกินเผือกทอดมันเกลียด
ของ
เพราะผมไม่ชอบกินเผือกโรงเรียน เพราะว่าเผือกโรงเรียนมันไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ใช่ อาหารโรงเรียนก็ไม่อร่อย
อ้า นี่กูได้ก่อเพชร แม่งบั๊กไอ้สัส
แถลงการขี้แตก
นี่กูได้บล็อกนี้มาด้วย
บอกเลย
ที่ทุบไม่ได้
พี่ไปเอามาจากไหนอะ
แต่มันวางไม่ได้ พี่เปิดเข้าไปอยู่ดีของพี่ก็หายแล้วพอ
พี่ ไหน อ๋อเคยเจออยู่
พี่ได้กรอบเพชรเอาปะล่ะ
ประสบการณ์นี้ผมได้ก็ได้ขอ
ไม่ให้
แต่ว่ามันจะหายนะพี่อย่าให้เลยเฮ้ยเดี๋ยวจะหาย
อยู่ที่ใครอ่ะ
หายไปแล้ว
อยู่ที่พี่
ใช่เหรอใช้ไปดิ
ใช้อยู่
อยู่ไหนอะ อ๋อ
ชอบมากเลยแบบเนี้ย
ตัวมันเสียอย่างนึงคือ
ต้อง
วางบล็อกที่จุบที่ไปไง ได้ก่อนให้แล้วขอบคุณมาก ที่สนับสนุนเรามาตลอดโดยวันนี้นะครับก็ขอบคุณนี่ทุกคนทุยไม่ใช่ไม่เกี่ยว
โดเนทกันได้นะคะแต่พี่ไม่ให้ช่องทางการโดเนท
ไม่มีโอเค donate <coughs> donate ดูได้นะครับก็ donate
5 บาท 10 บาท
<coughs> ได้หมดถ้าสดชื่นเราว่าถ้าสดจัด
ชื่นเราถ้าโสดจัด ถ้าไม่โสดหมาก็ไม่กัด
เดี๋ยว โอเคครับลิงก์สมมติว่าไม่นะเบอร์ donate เบอร์
ไม่ได้อีกแล้ว ไม่ให้หรอกนะคะ
donate อยู่ข้างล่างคลิปเลยนะใครใช้ True Money ต้องใช้ True Money Wallet นะ
ใช่เหรอ
ใช่มันต้องมีแอปนี้ถึงจะ donate ได้แต่ว่าถ้าใช้ลิงก์ donate ก็ได้แต่ว่าไม่มีลิงก์ donate
เดี๋ยวให้เบอร์ไว้ด้านล่างนะ
เดี๋ยวสอน donate
แต่ใครโทรมาป่วนก็จะไม่รับนะคะ
ใครโทรมาตอนที่ cast เกมอยู่ไม่รับนะ
เราจะตัดสายทิ้งนะ
แต่ว่าถ้าใครโทรมาแบบตอนว่างๆโทรได้นะครับ แต่ว่าพี่บูเขาไม่มี True Money Wallet อะ donate ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ก็โหลดได้ปะเมมพี่เหลือตั้ง200 กว่าบาทเอ้ย เมมพี่เลย
เรา 100 กว่าบาทเลยเหรอ ไม่คิด
เมมพี่เหลือตั้งร้อย
donate ได้นะ
ใช่
donate 5 บาท 10 บาทได้หมด
ถ้าสดชื่น
เดี๋ยวเอาไปซื้อของเซเว่น เอ้ยไม่เอาไม่ใช่ซื้อของออนไลน์ดิทำให้มันมาอยู่กับการไลฟ์เอ้ยไม่มีการ live stream
ส่วนมากเขาชอบบอกว่าการ cast เกมอ่ะ ส่วนมากผู้ปกครองไม่ค่อยสนับสนุนให้เรา
ทำไม
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่บางคนก็ปล่อยไปนะ
ไอพ่อแม่ของช่องบอมซ่าไม่ปล่อยไม่ชอบเกม
ทำไม
ไม่รู้เป็นไร
ไม่ดีเหรอ ถ้าเราเข้า partner ของ OS อะ หรือว่า Online Station เราก็จะได้เงินนะแต่ว่าเราต้องสมัครก่อน สมัครแล้วก็แบบต้องทำอะไรหลายอย่างถึงเราจะเข้า partner ได้ ตอนนี้ผมตั้งเป้าหมายว่าจะเข้า partner OS Caster หรือว่าโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นครับหรือว่า Online Station โอ้ยเบอร์ละ
มึงพูดว่าอะไรเมื่อกี้
อะไร
มึงพูดว่าอะไร
อะไรอะไร
ไม่เมื่อกี้แกพูดว่าอะไร
อะไร Online Station
ก็ถูกแล้วไง
นี่เมื่อกี้มันเกือบตกอ่ะเมื่อกี้เสียวมากเลยอ่ะไม่น่าบิดเลย ไม่น่า
นี่พี่คุมเตียง
สีส้มยังไม่มานะครับเราก็จะไปบุกกัน
พี่คุมเตียงสูงมาก
เรามีแค่
พี่ว่าสีส้มแม่งยืน AFK ชัวร์เลย
เดี๋ยวดูก่อนไม่โอเคบ้าเดี๋ยวไปเอาบล็อกเพิ่มก่อน ขอแค่อย่างเดียวคืออย่าโง่ตกล่วง
มาเอากับพี่
เฮ้ยหนูเห็นพี่แล้วหนูเห็นพี่แล้วหนูเห็นพี่แล้ว
ใช่เหรอ ไหนวะ
เหล็กของข้า
ไหนไหนไหนพี่
พี่เดี๋ยว
ไหนพี่
นี่ ไง
อ๋อ
เดี๋ยวหนูให้บล็อกเอ็นนะ
โอ๊ย
พี่
กูติด
เดี๋ยวหนูเอากล่องกับบล็อกเอ็นนะ
ไม่ต้องแล้วกูคุมอันนี้แล้ว
บล็อก
เฮ้ยสีส้มมากลาง
ใช่หรอ
กูเห็นอยู่เมื่อกี้แม่งล่วงตาย
มันโง่ พี่หนูเอากล่องที่ทำอะไรเนี่ย หนูขอคุมด้วยข้างในนะหนูขอคุม
โอ้บีบมาหมดแล้วไม่ drop แล้วอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
ช่างมัน หนูอุดให้มันหนากว่านี้แล้วกัน
บุกเลยเก่ง
แล้วก็อุดเตียงก่อน ความปลอดภัยที่สุดคือชีวิต
อย่าลืมวางบล็อกคืนด้วยนะ
ถ้าเรา ไม่มีถ้าเราเตียงแตกก็คือ
อย่าลืมวางบล็อกคืนนะ
โอเครู้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเตียงมันเป็นสีขาวอ่ะ
ไหน เตียงหลักสีพี่ได้ทองสองก้อนมาเอาดิ เฮ้ย สีส้มไม่ต่อมากลางเว้ย
อะไร
ช่วยพี่ต่อดิ โอ้ยแหลกว่ะ
แล้วก็หนูเตียงก่อน
ไปอุดอีกฝั่งนึงด้วยส่วนมากคนชอบอุดฝั่งเดียว
มันอุดไง แล้วห้ามเหลือข้างบนด้วยนะมันต่อเกียนได้นะ ข้างบนมันเลยอ่ะเคยโดนอยู่
พี่อย่าชอบต่อ พี่อย่าชอบเจาะบน
ใช่มันง่ายอ่ะแต่ว่าโดนเขาต่อยเต็มเลย ใครที่เห็นได้เลย <coughs> มาถึงการแจกลายเอ้ยลายไม่แจก
เฮ้ยแหลกว่ะ
พี่บนแจกลายแจกเฟซไหม
ฮะ
แจกลายแจกเฟซไหมพี่หนูให้ดาบเหล็ก
ไม่ พี่แจกเฟซไปแล้วพี่มีดาบเหล็ก
สำหรับ ใครที่อยากไปดูที่เกี่ยวกับเลย กดที่ช่องแล้วมันจะมีคำว่าเกี่ยวกับ
ใช่
กดเลยไม่ตอนที่มันเขียนว่าหน้าแรกวิดีโอแล้วก็ playlist อะ
เฮ้ย มันต่อสูง
แล้วก่อนไม่นึงเราเอาดาบเพชรก่อน
เร็ว เร็วเหอะมันจะต่อถึงพี่แล้วเนี่ย
เอาดาบเพชรก่อนแป๊บนึงมาแล้ว
พี่จะตายแล้วเนี่ย
พี่โดนมันต่อยแล้วเหรอ
ยังแต่มันพี่รู้ว่ามันกำลังจะกระโดด
ตุย พี่ต่อดิเว้ยนะ
ว้า
เฮ้ยพี่ระวังวายควาย เฮ้ยจะตกไปแล้วเป็นสติ๊กกู เก้าชนะ เว้ยครับพี่เตรียมลง
ก็นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้จ้ะ
ขอบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า